ไม้รับแก้ด้วยศอก การใช้ศอกแก้เข่า โยกตัวให้พ้นระยะแล้วตีศอก ถอยให้พ้นระยะแล้วตีศอก หลบฉากออกข้างซ้ายหรือขวาแล้วตีศอก บังด้วยมือและแขนแล้วตีศอก เกาะจับหรือดึงแขนเข้ามาตีศอก ชิงตีศอกขณะที่คู่ต่อสู้กำลังเข่า